สวัสดีครับ ผมนายแพทย์เปี่ยมโชค ชลิดาพงศ์
สมาธิสั้นในเด็กและออทิสติกในเด็ก เป็นโรคความผิดปกติทางสมองนะครับ บางคนจัดเป็นโรคจิตเวชในเด็กเลยก็มี พฤติกรรมก็ไม่ไม่ซับซ้อนหรอกครับ ถ้าเป็นสมาธิสั้นเด็กก็จะซุกซนวิ่งไม่เลิกเลย ไม่รู้เอาเรี่ยวเอาแรงมาไหน กระโดดขึ้นกระโดดลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ฝากไว้ครับว่า โรคนี้มีสาเหตุ แบบที่แก้ไขได้และแบบที่แก้ไขไม่ได้ สาเหตุแบบที่แก้ไขได้ก็คือ การที่เด็กกิน นมมากเกินไป งานวิจัยในต่างประเทศเขาพบว่าในนมสัตว์เนี่ยมันจะมีฮอร์โมนที่เรียกว่าแคโซมอร์ฟิน ฮอร์โมนนี้ในนมสัตว์นี้ สัตว์เขามีไว้ให้ลูกเขากินเพื่อให้ลูกเขาตื่นตัว และสามารถวิ่งหนีนักล่า เพราะถ้าลูกลูกลูกของสัตว์เหล่านี้ ไม่แข็งแรงวิ่งไม่ไหวนักล่าก็จะจับกิน แล้วฮอร์โมนนี้ก็จะทำให้ลูกสัตว์เหล่านี้ มีชีวิตรอด ปัญหาครับพอเรา อาหารของสัตว์เหล่านี้มาให้ลูกเรากิน ลูกเราไม่ต้องเผชิญหน้ากับนักล่าแต่สมองและร่างกายมันถูกกระตุ้นจากฮอร์โมนแคโซมอร์ฟิน เด็กก็จะแข็งแรง กล้ามเนื้อ ดีดไปดีดมากระโดดขึ้นกระโดดลงเราก็เลยเรียกภาวะนี้ว่าสมาธิสั้น เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่คนมีลูกสมาธิสั้นหรือออทิสติกต้องทำก็คือ ไปลดปริมาณนมลง คุณคุณพิมพ์คำว่าสมาธิสั้นและนมวัว ถ้าพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษก็คือ hyperactive กับ cow's milk เนี่ยคุณอาจจะพบ ข้อมูลอย่างที่ผมพูดนี้เยอะแยะเป็นรายงานรายงานผู้นี้เป็นร้อยร้อยพันพันรายงาน แต่นี่เป็นสมาธิสั้นแบบสามารถแก้ไขได้ พอเราหยุดเด็กมักจะดีขึ้น แต่อีกอย่างหนึ่งจะเป็นสมาธิสั้นแบบแก้ไขไม่ได้ ก็คือตอนคุณแม่ตั้งท้อง ตอนที่สมองเด็กกำลังพัฒนาอยู่เนี่ย คุณแม่ได้กิน ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรคือผักและผลไม้ ซึ่งมียาฆ่าหญ้าปนเปื้อนเข้าไป และยาฆ่าหญ้าเนี่ยเข้าไปตกค้างอยู่ใน สมองเด็ก แล้วก็ไปทำลายการทำงานของสมองเด็ก เด็กพวกนี้ก็จะออกมามีสมาธิสั้นถาวร แก้ไม่ได้เลย นะครับ เพราะนั้นตอนถ้าใครตั้งท้องเนี่ยก็อย่ากินผักและผลไม้สดเยอะนะครับให้ล้างด้วยผ่านความร้อนด้วยเพื่อลดปริมาณสาร เคมีไอ้พวกยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงให้มันน้อยลง